อรุณสวัสดิ์ธรรมะ เมื่อรู้ว่าความเพลินคือต้นตอของโซ่ตรวน เจ้าจะใช้อาวุธอันใดเพื่อตัดมันเล่า คนส่วนใหญ่คิดถึงการต่อสู้ คือการปฏิเสธความสุข แต่นั่นคือหนทางที่ผิด การพยายามกดข่มความเพลิน ก็เหมือนกับการพยายามกดก้อนหินใหญ่ ลงไปในบึงโคลน ทันทีที่เจ้าเผลอ มันก็จะผุดกลับขึ้นมาอีกครั้ง หนทางที่เราค้นพบนั้น ลึกซึ้งกว่านั้นมาก อาวุธที่แท้จริงที่จะใช้ดับไฟแห่งนันทินั้นมิใช่กำลัง แต่มันคือแสงสว่าง แสงสว่างแห่งปัญญา เจ้าไม่อาจสู้กับความมืดได้ เจ้าทำได้เพียงจุดแสงสว่างขึ้นมา แล้วความมืดนั้นก็จะหายไปเอง แสงสว่างนั้นคือการเห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริงของมัน จงนึกถึงฟองสบู่ที่ลอยอยู่ในอากาศ ผู้มีปัญญาจะไม่หยุดอยู่แค่ความงามฉาบฉวยนั้น เขาจะใช้แสงสว่างแห่งสติ ส่องมองดูฟองสบู่นั้นให้ลึกซึ้ง จนเห็นว่ามันไม่เที่ยง การยึดถือมันเป็นทุกข์ และมันไม่ใช่ตัวตน เมื่อปัญญาได้เห็นความจริงสามประการนี้อย่างแจ่มแจ้ง ปฏิกิริยาของจิตจะเปลี่ยนไป จากนันทิ ความเพลิดเพลินอย่างหลงไหล มันจะกลายเป็นนิพพิทา คือความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด หรือความสร่างเมา เมื่อเห็นว่ามันเป็นของชั่วคราว หาแก่นสารมิได้ ความอยากที่จะไขว่คว้ามัน ย่อมจางหายไปเอง